สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม คาเดเคียว Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาทำการรีวิวเจ้าตัวโกคุเดระฮายาโตะ10 ปีข้างหน้ากันนะครับผม ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับที่จะลงก่อนวันที่กำหนดนะครับก็คือคลิปนี้ จะลงแทนของคลิปของวันอาทิตย์เลย นะครับผม โอเค งั้นเรามาเริ่มแนะนำทีละส่วนกันก่อนเลยครับผม เริ่มมาที่ skill 1ครับผม ชื่อว่าระเบิดดอกไม้ไฟนะครับก็คือจะปาระเบิดออกไปด้านหน้า4ลูกแล้วก็จะสร้าง damage สร้างความเสียหายนะครับผม ต่อมา skill ที่2ครับเป็นกรงเล็บมังกร ก็คือจะ ใช้ โล่เนี่ยโล่ของในการ์ตูนอะขังศัตรูเอาไว้นะครับผมแล้วก็สร้าง damage ด้วย หรือว่าใช้ skill 2เพื่อล็อกให้ใช้ skill 3โดนง่ายขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ ต่อมาครับ skill 3เป็นกระสุนบรรจุ ก็สามารถ ใช้ได้5ธาตุกันเลยทีเดียว ก็แต่ละธาตุก็จะแตกต่างกันไปนะครับผม โอเค ส่วนเรื่องการใส่กระสุนเนี่ยเดี๋ยวผม อธิบายเพิ่มเติมนะครับผมอันนี้อธิบายแค่คร่าวๆก่อน ต่อมาเป็น skill 4นะครับก็คือ ulti ชื่อว่ารังสีทำลายก็คือ จะยิง เลเซอร์ไปแล้วมันก็จะสะท้อน สร้างพลังโจมตีสร้างความเสียหาย 2,400% นะครับ อัพเรื่อยๆอัพเรื่อยๆมันก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับผม ต่อมาเรามาดูที่พรสวรรค์ตัวละครกันครับ ก็จะเกี่ยวกับการใส่กระสุนนั่นเอง ก็ถ้าใส่ธาตุวายุจะสร้างความเสียหายเพิ่ม ธาตุพิรุณก็จะละเว้นการบล็อก อรุณก็เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ ถ้าเมคาก็จะ ระเบิดสุ่ม1คนระเบิดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นอัศนีเนี่ยเราได้รับพลังโจมตีเพิ่ม ประมาณนั้นนะครับผม ต่อมาเรามาดูในส่วนของแหวนนะครับแหวนเนี่ยมันจะมีรายละเอียดเยอะหน่อยนะ ก็อาจจะงงๆนิดนึงแต่ผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจมากที่สุดนะครับ โอเค skill 3อันนี้เป็นแหวนกระสุนแปลงนะครับ skill 3เมื่อเปลี่ยนเป็นธาตุวายุ ระเบิดจะสร้างความเสียหายเพิ่ม 200% นะครับผม แต่ละขั้นเนี่ยมันก็จะเพิ่มความสามารถให้กับ skill แต่ละธาตุไปนะครับมี5ธาตุก็เลเวล5โอเคต่อมาเป็น ของอรุณครับเลเวล2ก็คือจะยิงไปด้านหน้า ประมาณนั้นเท่าที่ผมเข้าใจ <laughs> เดี๋ยวเอาไว้ให้ดูนะครับผม ต่อมาเป็นพิรุณครับ ก็คือจะยิง กระสุนออกไปเป็นกระสุนสีฟ้านะ และถ้าศัตรูยังอยู่ในระยะนั้นน่ะ ศัตรูจะสูญเสียพลังบล็อก 20% แต่ถ้าสมมุติ ออกจากระยะนั้นแล้ว 3 วิ เอฟเฟกต์นี้ก็จะหายไปนะครับผม ของเมคาครับ ระเบิดที่ยิง ออกไปจะระเบิด 2 ครั้ง ก็คือยิงออกไป ยิงชนปุ๊บระเบิด 1 แล้วก็จะระเบิดอีก 2 ครั้ง รวมๆก็ 3 เลยนะ ต่อมาเป็นอัศนีครับ ระเบิดจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูเพิ่มขึ้น 15% ผมรู้สึกว่า วายุกับอัศนีเนี่ยค่อนข้างที่จะคล้ายกันนะ มาเป็น ในส่วนของวิจัยพลังงานนะครับ อีกแหวนอีก2อันผมก็ยังไม่ได้อัพเลย <laughs> ทรัพยากรไม่พอ โอเค ก็คือเมื่อใช้ skill 1ถ้า ขณะนั้นเนี่ยเราเป็นธาตุเมคาอยู่เราจะโยนระเบิดเพิ่มอีก2ลูก ก็คือสมมติเราใช้ skill 3ยิงออกไปเป็นธาตุเมคาแล้วเราใช้ skill 1ต่อระเบิดมันจะเพิ่มมาอีก2ลูกนะครับ ต่อมา ถ้าใช้ skill 2ถ้าตอนนั้นเราเป็นธาตุพิรุณเราเว้นการบล็อกในครั้งนี้ 20% อันที่3เป็นอัศนีนะครับถ้าเราใช้ skill 1ระเบิดแต่ละลูกจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% ก็คือทำให้ skill 1แรงขึ้นนั่นเอง นะครับ ต่อมา ถ้าเรากด skill 2ถ้าตอนนั้นเราเป็นธาตุอรุณ ศัตรูที่โดนขังเนี่ยจะโดน ลดความเร็วเคลื่อนที่ 20% 5 วินะครับ อันที่ 5 เมื่อใช้ skill พิเศษระบบ CAI จะสร้างคลื่นกระแทกหลังจากท่าบล็อกถูกยกเลิกสร้างความเสียหาย 100% แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้เคียง เหมือน ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆศัตรูที่อยู่ใกล้ๆอันนั้นที่เราขังไปอ่ะจะโดน damage ด้วย นะครับผม เท่าที่ผมเข้าใจนะ ต่อมาอันสุดท้ายก็คือพลังงานฟิวชั่น ก็จะแบบ ผสมสีได้อารมณ์ทอนใน RV นะครับ <laughs> โอเค ก็คือเมื่อใช้ skill 3เปลี่ยนเป็นธาตุวายุ การโจมตีครั้งถัดไปหรือ skill อื่นๆจะสร้างความเสียหายเพิ่ม 120% ก็คือถ้าเราเปลี่ยนสีเป็นธาตุวายุเนี่ย skill จะแรงขึ้นนะครับ โอเคเลเวล2ถ้าระเบิดธาตุหายไป จะไม่ เข้าสู่สถานะไร้ธาตุแต่จะอยู่ในธาตุวายุ ผมว่าดีเลยนะ เพราะ มันทำให้เราอยู่ในธาตุวายุตลอดเวลา มันก็คือเหมือนโดน buff damage ตลอดเวลา จะได้มี damage เรื่อยๆ ต่อมา เลเวล 3 เมื่อใช้ skill 3 เปลี่ยนเป็นธาตุวายุ การโจมตีครั้งถัดไปเพิ่ม damage 150% แล้วก็ skill อื่นๆ 200% ก็คือ buff ให้แรงขึ้นไปอีกนะครับผม ดีเลยดีเลย แล้วก็อันเลเวล 4 เมื่อเปลี่ยนระเบิด ใช้ skill 1 หรือ 2 เนี่ย จะรี cooldown skill 3 ก็คือสมมุติเรายิง skill 3 ออกไปแล้วใช่ไหม สมมุติเรายิงเป็นธาตุเมคาออกไป เรากด skill 1ปุ๊บ มันจะรี cooldown skill 3 เราก็สามารถยิงอรุณต่อได้ อะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นออกแนวผสมกัน ต่อมาเลเวล 5 ก็คล้ายๆกับเลเวล 4 เลยครับผม แค่มันจะคืน mana เราเท่านั้นเอง ประมาณนั้นนะครับผม โอเค ต่อมาในส่วนของ การ์ดนะครับ ผมก็จะแนะนำเป็นเซตนี้นะครับผมเป็น ฝึกฝนหมดดับเครื่องชน 4 ใบ แล้วก็สำนึกผู้สืบทอดอีก 2 ใบนะครับผม เพราะอะไร เพราะตัวเนี้ย มันสามารถใช้ skill 3 ได้เรื่อยๆ แต่ข้อเสียมันคือกิน mana นั่นเอง เราก็เลยต้องเอานี้มาเพื่อคืนไฟดับเครื่องชน หรือไม่ก็ จัดตัวนี้มาคู่กับบาจิลก็ได้นะครับผม ก็ทำให้มี mana ใช้อยู่ตลอดเวลา โอเค สำหรับแนะนำตัวละครเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้นะครับผม แล้วเดี๋ยวผม ไปรีวิวในเกมกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ โอเค งั้นเรามารีวิวทีละ skill กันก่อนเลย เริ่มด้วย skill แรกครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเบื้องต้นเลยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือโยนระเบิดออกไปด้านหน้า แล้วก็ skill 2ก็จะเป็นขัง ประมาณนี้ ขังให้ skill 3ง่ายขึ้นผมบอกไป เดี๋ยวเรามาดูตีธรรมดากันก่อน ปิ้วปิ้ว ปิ้ว ครั้งที่4เนี่ยตีไกลมากเลยนะครับ ผมว่า ชอบนะชอบ แล้วก็คือหลักการใส่กระสุน skill 3เนี่ย ก็คือต้องเดินไปในทิศทางที่ กระสุนนั้นอยู่นะครับ สมมติผมจะใส่พิรุณผมก็ต้องเดินขึ้นไปข้างบน ประมาณนี้ อันนี้คือศัตรูก็จะสูญเสียค่าบล็อกไปประมาณนึงนะครับ ประมาณ 20% ถ้าศัตรูยังอยู่ในวงสีฟ้าเมื่อกี้นะ ต่อมาเป็นอรุณละกัน เอ้า <laughs> ใส่อรุณไม่ติด อันนี้ผมยังใส่ไม่คล่องนะ เดี๋ยวเดินเอาดีกว่า เดินเอาเดินเอา เปิด ก็จะยิงไปด้านหน้านะครับ เป็น skill เปิดที่ดีมากๆเลย ต่อมาผมจะใส่เป็นเมคาแล้วกันนะ ปุ้งปุ้ง นะจะสังเกตได้ว่าระเบิด3ครั้งเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอ เป็นอัศนีแล้วกันนะ เห็นไม่ชัด เอาใหม่เอาใหม่ รอ cooldown ค่อนข้างที่จะ cooldown นานประมาณหนึ่งนะครับเดี๋ยวเลย ก็จะเป็นออกแนวช็อตๆหน่อยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู ธาตุประจำตัวของเขากันเลยก็คือธาตุวายุนะ ก็คือถ้าจะใส่เป็นวายุเนี่ย เราก็แค่กดปุ่มโจมตีเท่านั้นเอง เราจะมีเผาๆนิดนึง ต่อมาเรามาดูที่ skill ulti กันเลยดีกว่า บอกเลยอลังการสุดๆ ปาบ ก็จะประมาณนี้นะครับผม โอเค หลักๆก็ ขังแล้วก็ยิงตุ้มตุ้มตุ้ม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ เพิ่มความผิวด้วย skill 1นะ โอเค และในส่วนของ skill ติดตัวเนี่ย ถ้ากดค้างเนี่ยมันจะ เอาโล่มาป้องกันตัวเองนะครับ แล้วก็ช่วยลด damage มานิดหนึ่ง นะครับ โอเค ฟ้าเดี๋ยวลองตีให้หน่อย นี่ตีตอนนี้ โอ๊ย โอ๊ย บล็อกนะครับ มันอยู่นิดเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะลดนิดนึงนะ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวให้ตีตอน ยังไม่ได้ใส่เกราะก่อน อ่ะตี ประมาณ 900 ป่ะ เมื่อกี้ 954 อ่ะ ก็เหลือ 500 ประมาณนั้น โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับการรีวิวเจ้าตัวโกคุริระอนาคต เอ้ย โกคุริระ 10 ปีข้างหน้า โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ